เงินเดือน 9,300 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์ประกันบำนาญประกันสังคมนะครับซีรีส์ที่จะพาท่านไปคำนวณว่าถ้าส่งเงินสมทบมาประมาณนี้นะครับ60 เดือนเฉลี่ยประมาณนี้จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะครับต่อเดือนเท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีตารางบอกนะว่าส่งมากี่ปีได้บำนาญเท่าไหร่นะครับซึ่งท้ายคลิปมีบอกละเอียดเลย แล้วก็สอนวิธีการคำนวณนะครับแบบชนิดที่ต้องเป็นนะครับแบบชนิดที่ ง่ายๆทุกคนทำได้นะครับเงินบำนาญคืออะไรนะครับเงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนนะครับตลอดชีวิตโดยผู้ประกันตนจะได้เงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายและจะมีการบวกเพิ่มอีกด้วยนะในกรณีที่มีการส่งมาเกิน 180 เดือนนะครับจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5 ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุก 12 เดือนทุก 12 เดือนได้เพิ่ม 1.5 นะครับนั่นเอง สูตรคำนวณมันก็เลยมี 2 สูตรด้วยกันในกรณีจ่ายครบ 180 เดือนเป๊ะนะครับก็ได้ 20% เลยนะครับในกรณีที่จ่ายเกินก็จะมีการบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับก็มี 1.5 คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองไปดูตัวอย่างกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 9,300 บาทนะครับ ส่วนเกินวิธีการคำนวณส่วนเกินนะครับเอา 35 ปีลบ 15 นะครับเท่ากับ 20 ปีอย่างเงี้ยนะครับ 20 ปีส่วนเกินใช่ไหม 1.5 คูณ 20 เลยนะครับจะเท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 30% นะครับเป็น 50% 50% ของ 9,300 บาทนะครับเป็น 4,650 บาทที่คุณจะได้รับนะครับบำนาญตัวนี้ ทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีนะครับจำนวน 9,300 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนนะครับคิดดังนี้ 30 ลบ 15 นะครับเท่ากับ 15 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 นะครับ 20 บวก 22.5 นะครับเป็น 42.5% 42.5% ของ 9,300 บาทนะครับเป็น 3,953 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณไปตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 9,300 บาทนะครับ35 ลบ 15 ปี นะครับ25โทษทีไม่ใช่35 25 ลบ 15 ปีเท่ากับ 10 ปีนะครับนี้25นะนี้ใส่ผิด 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่มนะครับ20 บวก 15 เป็น 35% 35% ของ 9,300 บาทเป็น 3,255 บาทเป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 9,300 บาทนะครับ20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 นะครับเท่ากับ 7.5 20 บวก 7.5 นะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 9,300 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญ ได้เงินบำนาญ 2,558 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีนะครับจำนวน 9,300 บาทนะครับพอ 15 ปีเป๊ะนะครับก็เอา 20% นะครับไปหาได้เลยนะครับ 20% ของ 9,300 บาทเป็น 1,860 บาทที่จะเป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิตนะครับ นะครับรู้เงินบำนาญนะครับว่าวิธีการคำนวณอย่างไรแล้วนะครับมาดูกันบ้างว่าถ้าเกิดคุณส่งด้วยจำนวนปีเท่านี้ คุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับด้วยยอดเงิน 9,300 บาทนะครับเงิน 9,300 บาทมาจากอะไรทวนอีกครั้งหนึ่งมาจากเงินสมทบนะครับ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับที่ใช้สมทบ ในการส่งประกันสังคมนะครับ ซึ่งสูงสุด 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทเพราะฉะนั้นสมมุติคุณได้เงินเดือน 9,300 บาทมาตลอดเลย นะครับคุณก็เอาเงินเดือน 9,300 บาทนี่แหละนะครับมาใช้เป็นฐานในการคำนวณได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาค่าเฉลี่ยเพราะว่าคุณได้เท่านี้มาตลอดแต่บางท่านนะครับ ในช่วง 5 ปีสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะได้ 9,000 บ้าง 10,000 บ้าง 12,000 บ้าง 13,000 บ้างนะครับมันก็ต้องเอามารวมกันเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ว่าได้เท่าไหร่นะครับเป็นเพื่อจะใช้เงินตัวนั้นนะเป็นฐานในการคำนวณ เอาละ เรามาดูกันนะว่าส่งจำนวนปีเท่านี้จะได้บำนาญเท่าไหร่ส่งมา35 ปีได้บำนาญ 4,650 บาทส่ง 34 ปีได้บำนาญ 4,511 บาทส่ง 33 ปีได้บำนาญ 4,371 บาทส่ง 32 ปีได้บำนาญ 4,232 บาทส่ง 31 ปีได้บำนาญ 4,092 บาท ส่ง 30 ปีได้เงินบำนาญ 3,953 บาทส่ง 29 ปีได้เงินบำนาญ 3,813 บาท 28 ปีส่ง 28 ปีได้เงินบำนาญ 3,674 บาทส่ง 27 ปีได้เงินบำนาญ 3,534 บาทส่ง 26 ปีได้เงินบำนาญ 3,395 บาทส่ง 25 ปีได้เงินบำนาญ 3,255 บาทส่ง 24 ปีได้เงินบำนาญ 3,116 บาทส่ง 23 ปีได้เงินบำนาญ 2,976 บาทส่ง 22 ปีได้เงินบำนาญ 2,837 บาทส่ง 21 ปีได้เงินบำนาญ 2,697 บาท ส่ง 20 ปีได้เงินบำนาญ 2,558 บาทส่ง 19 ปีได้เงินบำนาญ 2,418 บาทส่ง 18 ปีได้เงินบำนาญ 2,279 บาทส่ง 17 ปีได้เงินบำนาญ 2,139 บาทส่ง 16 ปีได้เงินบำนาญ 2,000 บาทส่ง 15 ปีได้เงินบำนาญ 1,860 บาทนะครับ นะนี่คือเงินบำนาญทั้งหมดนะทั้งมวลนะครับ จากฐานเงินสมทบเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 9,300 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝาก แอดไลน์นะครับ @sso Thai นะครับสามารถเช็คสิทธิ์นะครับ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ไลน์นี้เลยนะครับเช็คง่ายๆต้องประชาสัมพันธ์กันหน่อยแล้วนะครับง่ายขนาดนี้แล้ว นะครับสามารถที่จะเข้าไปเช็คสิทธิ์ส่วนตัวนะครับเช็คง่ายๆแค่ลงทะเบียนผ่านไลน์แอดนะครับ SSO Thai เช็คเงินสมทบชราภาพเช็คเงินสมทบผู้ประกันตน เปลี่ยนประวัตินะครับประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลของคุณหรือแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลของคุณง่ายๆไม่ต้องพึ่ง HR นะครับการเบิกเงินสิทธิประโยชน์นะครับต่างๆก็สามารถเบิกได้ง่าย ดูข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าสิทธิประโยชน์มาตรา 33 3940 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 3940 หรือการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับช่องทางการชำระเงินสมทบ งานทะเบียนและเงินสมทบนะครับมาตรการเร่งด่วนต่างๆนะครับก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้เลยนะครับแอดไลน์ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมนะครับมีคำตอบให้กับทุกคำถามของคุณเอง